ข่าวดังเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ คิดว่าคุณผู้ชมคงจะจำกันได้เรื่องของน้องการ์ตูนนะคะ วันนี้คุณแม่ของน้องการ์ตูนอยู่กับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับแม่ก๊อฟค่ะ
แม่ก๊อฟสวัสดีค่
สวัสดีครับแม่ก๊อฟ
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
แม่ก๊อฟค่ะถามถึงน้องหน่อยดีกว่าตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ
ตอนนี้น้องล่าสุดก็คือน้องตามองไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นผลพ่วงจาก การกระทบของรถชนทำให้สมองทำให้ประสาทตาน้องฝ่อ
ค่ะ
ทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าจะจะเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้เลยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะเพราะเป็นเกี่ยวกับประสาทตาไม่ได้เกี่ยวกับจอภาพที่เป็นตาค่ะ
แล้วแล้วการรับรู้ของน้องล่ะคะ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้คือถามว่าแต่ก่อนตอนแรกๆเคยคือไม่รับรู้เลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้คือน้องก็มีความรู้สึกว่าร้องไห้ได้คือเขาบอก
ค่ะ อืม
อืม
เราไม่ได้ว่าเขาเจ็บปวดแต่เขาร้องไห้เราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าอารมณ์ดีก็คุยเล่นเงี้ยเขาก็จะยิ้มให้หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สภาพร่างกายน้องอะคะ
นอนนอนอย่างเดียวค่ะ
อืม
อ๋อขยับไม่ได้
มีขยับได้บ้างเล็กน้อยตามตามสมองที่เขาคือเราสั่งงานเขาไม่ได้นะคะ
ครับ
อ๋อพูดได้ไหมคะแม่พูดกับอ๋อไม่ได้
แต่ ไม่ได้ค่ะเพราะเจาะคอ
แล้ววันนี้คุณหมอนัดด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ
คุณหมอนัดตรวจน้องใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ คุณหมอนัดไปฟังผลนะคะ
ฟังผลใช่ไหมครับ
วันนี้ฟังผลอะไรคะแม่
ค่ะ
อ๋อคลื่นสมองอะค่ะเผอิญน้องเขามี
ค่ะ
อ๋อ
อาการชักเกร็งบ่อยก็เลยต้องตรวจคลื่นสมอง
ครับ
อ๋อคือ
เดี๋ยวขอย้อนย้อนเหตุการณ์หน่อยได้ไหมคะว่าวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นยังไงอะคะ
ค่ะ
วันนั้นวันที่สิบเก้ากันยาปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ประมาณสี่ทุ่มอะค่ะร้านกำลังจะปิดแล้วแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็เก็บของอยู่ในครัว
อือฮึ ค่ะ
แต่น้องการ์ตูนกับคุณพ่อเนี่ยคือเก็บเก้าอี้อยู่หน้าร้าน
อือฮึ
ก็ลูกลูกค้าไปหมดแล้วล่ะค่ะแล้วก็คือน้องเอาเงินเข้ามาให้ไว้ให้ไปถอนลูกค้า
อือฮึ
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันประมาณห้าวิที่น้องเดินออกไปก็ได้ยินเสียงแบบรถชนดังมากคือเราไม่รู้ว่ารถชนหรือเปล่าแต่ได้ยินเสียงดังเหมือนอะไรกระแทกอย่างเงี้ยค่ะพอออกไปก็คือร้านมันพังไปหมดแล้วแล้วก็วิ่งหาน้องกับคุณพ่อจนมาเจอน้องคุณพ่อนอนกอดกันอยู่อะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อืมอ๋อคุณแม่อยู่ข้างหลังร้าน
ใช่ค่ะอยู่ในครัว
เราวิ่งออกมา
ใช่ค่ะแล้วก็มาเจอน้องกับคุณพ่อกอดกันก็เลยวิ่งไปกลางถนนไปโบกรถให้รถเอาน้องไปส่งก่อน
ครับ
อือฮึ
แล้วก็
อ๋อ
ค่อยมาช่วยคุณพ่อทีหลังประมาณสักไม่เกินสิบห้านาทีคุณพ่อคุณพ่อเขาเงยหน้าขึ้นมามองแล้วเขาก็ฟุบลงไปคงน่าจะเสียตอนนั้นนะคะ
อ๋อ
อ๋อเสียเลย
ค่ะใช่
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเอาน้องไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ใช่ค่ะใช่คุณแม่ก็ยุ่งยุ่งอยู่ตรงนั้นนะจนฝ่าจะได้ไปเจอน้องอีกทีคือตีสี่อะค่ะที่โรงพยาบาล
โอ้โหสิบ
อืม
อืม
เอ
เก้ากันยาห้าเจ็ดซึ่งถ้าสิบเก้ากันยา
อีกนี้ก็
ที่จะถึง
อีกไม่กี่วันที่
ครบปีครบปี
เนี้ยก็คือสอง
จะถึง
ครบสอง
สอง
สอง
ปี
ปีแล้ว
สองปีแล้ว
ปี
ซึ่งต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยนะฮะ ได้โพสต์ อ่า ใน เฟซบุ๊ก ว่าคู่กรณีเนี่ยยังไม่ได้มีการมาช่วยเหลือหรืออะไรเลยใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีติดต่อมีมาเยี่ยมน้องไปช่วยงานศพมีอะไรเที่ยวอย่างนี้บ้างไหมคะคุณแม่
ไม่มีค่ะ
โอ้โห
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มี ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเจอกันที่ศาลอย่างเดียวแล้วก็มีคุยกันไกล่เกลี่ยในสน.ช่วงแรกๆเท่านั้น
ค่ะ
อ๋อทีนี้ศาลตัดสินมาว่ายังไงนะคะล่าสุด
อืม
ศาลตัดสินชั้นต้นกับชั้นอุทธรณ์นะคะก็คือถ้าเป็นเรื่องค่าเสียหายของน้องคดีแพ่งก็คือสั่งจ่ายหกล้าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยก็คือจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาแต่ก็ยังสู้ฎีกากันเรื่องคดีอาญาอยู่นะคะ
แล้วตอนนี้ ค่ะ อือฮึ
อื
อืมก็ยังยังจะ
ม
แล้ว
ต้องสู้กันต่อไป
แล้วในเรื่องของค่า ค่าใช้จ่าย ก็คือไม่ได้มีการ
ไม่ไม่ไม่
ให้เลย
ไม่เคยได้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้เมื่อในเมื่อมีคำสั่งศาลแล้วก็ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเหรอคะ
คำสั่งศาลเนี่ยคือศาลมีหน้าที่ที่จะสั่ง ที่สั่งถูกไหมคะแต่ว่าไม่สามารถไปสั่งจำเลยได้ว่าคุณต้องจ่ายเขา
ค่ะ อือฮึ อืม
คือ ก็คือเราต้องไปกรมบังคับคดีอะค่ะ เพื่อไป
ค่ะ
อ่า เราไปตรวจทรัพย์ว่าเขามีทรัพย์อะไรบ้าง แล้วก็แจ้งกรมบังคับคดีให้เขา อ่า ไปยึดทรัพย์ แล้วก็ขายทอดตลาด
ค่ะ
ถึงจะเอาเงินนั้นมาชดเชยใน ใน ในสิ่งนั้นได้อะค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮแล้ว
โอ้ย
โอ้มันต้องอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วอย่างงี้ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนที่จะต้องมามาจ่ายให้กับน้องในการรักษาน้องนี่เดือนละเท่าไรอะคะ
ประมาณ ห้าหมื่น อะค่ะ
ห้า
ห้าหมื่น
โอ้โฮต่อ
หมื่น
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าตอนตอนที่ยังอยู่เป็นครอบครัวเนี่ยก็คือว่ารายได้หลักๆเลยมาจากร้านสเต็กเราใช่ไหมคะคุณแม่
เดือน
ใช่ค่ะแล้วก็
ก็คือช่วยกันทำ
แล้วก็รายได้ของคุณพ่อที่ทำงานที่อื่นด้วย
อ๋อคุณพ่อก็ทำงานด้วยแต่ตอน
อืม
ใช่
นี้รายได้เข้ามาทางเดียวก็คือร้านสเต็กที่คุณแม่ยังทำอยู่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้แล้วเราก็ทำเองหาคนเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วดูแลลูกด้วยเนาะ
ใช่แล้วแล้วอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ออกมาแล้วใครดูแลน้องการ์ตูนนะคะ
คุณตาคุณยายค่ะ
ก็มีคุณตาคุณยายคอยช่วยอยู่
ใช่ ใช่
อืม
อ่าช่วยกันอย่างนี้
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับดูอยู่นะฮะ
เนาะ
อยากจะช่วยเหลือน้องการ์ตูนเนี่ย คุณแม่เนี่ยก็ทำเพจให้ ให้ช่วยเหลือน้องการ์ตูนได้ใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ทำเพจขึ้นมา
ทำเพจขึ้นมาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
มีเพจอะไรบ้างครับคุณแม่ครับ
เป็น เอ่อ พิมพ์เข้าไป Master Grill Steak House อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สเต็กลุงใหญ่
แล้วก็
อ่า
อ๋อตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสเต็กแม่น้องการ์ตูนแล้วค่ะ
ใช่หรือเปล่าคะ อ๋อสเต็กแม่น้องการ์ตูนนะคะ
สเต็กแม่น้องการ์ตูนแล้วเนาะ
ครับผม
ก็เข้าไปก็จะมีเลขที่บัญชีนะคะที่จะสามารถโอนเงินเข้าไป
อ๋อ
ครับ
สำหรับคนที่อยากที่จะช่วยเหลือการรักษาของน้องการ์ตูนนะคะแล้วก็เข้าเข้าไปให้กำลังใจกันได้
อืม
ฮะ
ใช่
นะคะแล้วทีนี้เนี่ยกำลังใจของเราที่เราได้ทุกวันนี้เนี่ยมาจากไหนอะคะ
มาจากลูกเลยค่ะ มาจากน้องเลย เพราะว่าวันแรกอะ น้องคุณหมอบอกแล้วว่าน้องไม่รอดเกิน แปดโมงเช้า
อา
แต่เราก็พยายามบอกเขาว่าให้เขาสู้
อืม
ถ้าเขาสู้ คุณแม่ก็สู้ จนเราสู้มาจนจะเกือบสองปีแล้วอะค่ะ จากที่น้องสภาพเหมือนผัก
อืม
พูดว่าผักเลยดีกว่าเราดูแลเขาจนเขามาดีในระดับ
อือฮึ
ระดับหนึ่ง แต่ก็คงไม่ได้มากเท่ากับเหมือนแต่ก่อนที่เขาเป็นปกติอะนะคะ แต่ทุกวันนี้คืออยู่กับเขาได้เล่นกับเขาได้คุยกับเขา
ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ดูแลเขา มันก็เป็นกำลังใจที่สุดแล้วค่ะ ถึง
ครับ
เราเข้าใจแม่เลยนะ
จะมี
ใช่
คืออย่างน้อยๆเนี่ยรอดมาเป็นยังไงไม่รู้แต่ขอให้เขารอดมามีลมหายใจมาหัวใจเต้นเราก็มีความสุขแล้วอะ
ใช่ค่ะ
เนาะแม่เนาะแล้วแม่จะต้องเหนื่อยที่จะต้องไปสู้คดงคดีอะไรอีกเอาเป็นว่าคืออันนี้ในในความรู้สึกของเรานะเราไม่ต้องเหนื่อยตรงนั้น
ครับ
เดี๋ยวเราพี่น้องเราช่วยกันช่วยแม่ส่วนหนึ่งดีกว่าเนาะเข้าไปในเพจแล้วก็ช่วยไปอุดหนุนคุณแม่ด้วย
ใช่
ค่ะ
อืม
โอ้ดีเนาะ
เดี๋ยวขอย้ำย้ำเลขที่บัญชีหน่อยดีกว่านะคะธนาคารกสิกรไทยเลขที่ เก้า เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หก แปดชื่อบัญชีศรัญญาชำนินะคะสำหรับคน
ครับ ใช่
จ้ะ
ที่อยากที่จะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของน้อง
ครับผม ซึ่งผมก็เชื่อว่าตอนนี้พี่
นะคะ
WOODY ก็ดูอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะบอกพี่ WOODY ให้ถ้าเขากลับมานะครับ ให้ไปช่วยเหลือแล้วก็
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มีอะไรเราก็ต้องช่วยๆกันครับผม
เราช่วยกันเราก็มีอีกหลายเคสเราก็ช่วยมาหลายเคสแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ช่วยคุณแม่เออ
ใช่ช่วยกัน ใช่ครับผมเป็นกำลังใจให้คุณแม่จริงๆนะครับผม
จะได้เป็นกำลังใจให้คุณแม่สู้ๆนะคะ
ค่ะ หรือหรือหรืออีกอีกทางหนึ่งก็ไปอุดหนุนที่ร้านสเต็กให้คุณแม่
ใช่
ครับ
บอกหน่อยดีกว่าว่าร้านอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนนะคะคุณแม่
ร้านอยู่ตรงข้ามกสิกรสำนักงานใหญ่ราชบูรณะค่ะ
ราชบูรณะ
ครับผม
ตรงข้ามเลยที่ร้านสเต็กแม่น้องการ์ตูนเปิดวันจันทร์
ครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสอง แล้วก็เปิดอีกที สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ถ้าเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มค่ะ
แม่ขาต้องเท่าแจ็คไปต้องแจ้งล่วงหน้านี่นี่กินล้มวัวล้มหมูเลยนะคะ
ผมกินอกไก่
ทานเยอะค่ะ
อะไรมีมีหมดใช่ไหมแม่
มี
มี
อกไก่ปลาอะไร
ค่ะมี
เออพา
มีค่ะ
มีหมดใช่ไหม
แฟนไป
ได้ครับแม่
ไปกัน
นะฮะแม่ต้องสู้ๆนะครับผมเป็น
ขอบคุณมาก
อืม
กำลังใจให้นะครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้
นี่
เออคือเมื่อกี้ถามน้องการ์ตูนตอนนี้เจ็ดขวบ
เนาะ
ใช่ค่ะ
เท่าน้องลียาเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยแม่ต้องเข้มแข็งมากอืมใช
หัวอกหัวอกแม่เนาะพี่เนาะอืม่
แต่แม่ผ่านมาได้ขนาดนี้แม่เข้มแข็งแล้วแม่เก่งที่เหลือไปข้างหน้านี่ก็คือแม่ผ่านไปได้แหละเชื่อว่าและทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่
ครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ ผมจะแจ้งพี่วู้ดดี้ให้ครับ
ค่ะรู้แล้วค่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่เพราะว่า คุณผู้ชมอันนี้ไม่ตลกนะฮะครูวู้ดดี้เป็นคนช่วยเหลือคนอยู่แล้วเนาะ
ไม่ต้อง ใช่ ทุก
ก็ครูวู้ดดี้ฟังอยู่ก็อย่าลืมนะครับกลับมาน้องแม่การ์ตูนนะฮะ
เออ ไม่ใช่แค่คุณวู้ดดี้หรอกทุกคนแหละที่เขาฟังเขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณแม่ทุกๆคนนั่นแหละเขามีน้ำใจและ
อืม
แต่เขาจ่ายเงินเดือนพวกเราไงเขาจะช่วยเยอะนิดนึง
ช่วยเหลือกัน ค่ะพี่แจ็คขอบคุณพี่แจ็คนะคะที่
เกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ย
โอเค
จะช่วยเป็นสะพาน
สู้ๆ
นะครับ
บุญ
นะคะ
ช่วย
ค่ะ
สู้ๆ
ช่วยน้องครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้แบบ
ขอบคุณ
ค่ะ
สุดๆเลยค่ะ
นะครับคุณ
แม่กอบ
ขอบคุณ
แม่ครับ
สู้นะค
แม่กอบนะ
อ่
ะ
คะขอบ
า
จ้ะ
คุณค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อ่าดูกันจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ